วันนี้รสมือเมียมีเมนูอาหารเช้าทำง่าย
สำหรับคนที่มีเวลาน้อย
แต่อร่อยมาก
กินอันนี้ฟินมาก
ลอยนี่ผีล่วงไอ้ยะ
ฟินเวอร์
ซอสเพสโต้มาใส่กับอะไรก็ได้ แล้วเอาไปคลุกกับพาสต้า เอามาทาหน้า ไม่ใช่ ทาหน้าพิซซ่า
ใจให้มด
พิซซ่ามา
เดินอาหารเช้าแบบเรียบง่ายเคลียร์ของในตู้เย็นอีกแล้ว อันนี้ก็แป้งพิซซ่า คราวที่แล้วที่ทำพิซซ่าแล้วก็เหลืออยู่ อันนี้เป็นมะเขือเทศ เพสโต้นะโรยชีส อันนี้เป็นชีสบรี
เอาแค่นี้ใช่ไหม
วันนั้นไปห้างแล้วก็เฮ้ยราคาดีก็เลยซื้อมา อันนี้
Egg mayo
egg mayo ของสิง ลองพิซซ่าเป็นแบบความกรอบ
เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายจริงไม่ได้เวอร์แค่เอามะเขือเทศมาผสมกับซอสเพสโต้ที่เราทำทิ้งเอาไว้จากคราวที่แล้วกินกับแป้งพิซซ่าที่เหลือจากการทำพิซซ่าคราวก่อนทำง่ายๆแต่อร่อยจริงๆเชื่อพี่ล่วงตา
ใครไม่มีแป้งพิซซ่ามันมีแครกเกอร์ หลายแบบให้เลือกกินกับชีส บรีจะเป็นชีสที่เรา ชอบ กินง่าย น้ำมันมันกรอบมาก
รับรองว่าสายผักสายชีสสายขนมปังจะต้องชอบเมนูนี้อย่างแน่นอน
เมนูนี้อย่างแน่นอน
กินอันนี้ฟินมาก ฟินเวอร์
รสชาติเด็ดขนาดนี้จะหักห้ามใจได้ยังไงมื้อนี้ต้องจัดไป
จุ๊บจุ๊บจริงๆเพสโต้นี่แล้วแต่จะผสมถึงตัวผักอื่นๆถ้าไม่ใช่
จุกๆ
ใช่
มะเขือเทศแล้วเป็นไง
ซอสเพสโต้มาใส่กับอะไรก็ได้อย่างแล้วเอาไปคลุกกับ พาสต้า กินเพียวๆเลยก็ได้ เอามาทาหน้า
ฮะหรือเหล่านี้
ไม่ใช่ ทาหน้าพิซซ่าสิ
เรามาทวนขั้นตอนการทำเพสโต้กันหน่อยดีกว่าเผื่อบางคนยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เริ่มต้นด้วยใช้น้ำมัน olive oil กระเทียมสดใบโหระพา pine nut ที่ไม่ใช่พายงัด Parmesan cheese เติมเกลือนิดหน่อยแต่อย่าเยอะเกินเติมพริกไทยแล้วเอาไปปั่นให้ละเอียดง่ายๆแค่นี้เอง
เพสโต้มันหลักๆมันมีอยู่เท่านี้แหละ sweet basil น้ำมันมะกอก ถั่วสน แล้วก็ พาร์เมซาน
อือหือกินแต่ละคำเห็นแล้วหิวเหนื่อยนี่ผีล่วง
เห็นแล้วหิว ผีล่วง
สุดๆ อร่อยทุกคำ
ใครอยากลองต้องลงมือทำ
ผู้กินกับ